การสร้างแบบทดสอบการอ่านนะครับนะครับ โดยเหมาะสำหรับวิชาที่เกี่ยวข้องกับการสอนทางด้านภาษา นะฮะ อันแรกต้องสร้างทีมขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากที่เข้ามาในในทีมนะครับ งานที่ได้รับมอบหมาย เราสามารถจะสร้างนะครับการอ่านให้ได้นะครับ สร้างงานที่มอบหมายนะครับ ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ตัวอย่าง reading test แล้วกันนะครับ ที่สำคัญก็คือเราจะต้องแนบความคืบหน้าในการอ่าน สามารถจะนำเข้าไฟล์ที่เป็น Word พี ดี เอฟ หรือว่าเรียกดู library ตัวอย่าง ตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยลองแล้วนะครับ ไม่ไม่ค่อย work นะครับ เนื่องจากว่ามันตัดคำภาษาไทยไม่ได้ เดี๋ยวจะลองในคราวหลังนะครับ ตอนนี้สามารถจะเลือกตัวอย่างของเขาได้นะครับ เอาเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ ห้าสิบ คำเนาะ ไม่น่าจะมีคำศัพท์ยาก ผมน่าจะอ่านได้ ก็ ถ้าเราอัปโหลดเองสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยตัวนี้ก็คือข้อความที่ต้องอ่านนะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบ คำ สามารถดูในมุมมองของนักเรียนได้ นะว่าตัวนี้คือมุมมองของนักเรียน มุมมองของนักเรียนว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวหนังสือเป็นยังไง ปรับแต่งได้นะครับ ขนาด ฟอนต์เพิ่มระยะห่างได้นะครับ ส่วน จำนวนครั้งที่พยายามก็คือว่าให้เด็กเนี่ยทำทำได้กี่ครั้ง ทำซ้ำลองได้กี่ครั้ง ก่อนที่จะส่ง ระยะเวลาก็แล้วแต่คุณครูนะครับ จำกัดก็ได้ไม่จำกัดก็ได้นะครับ ส่วนความไวในการอ่านออกเสียงนะครับ ก็ จะใช้ในการตรวจนะครับ ปกติก็ตั้งไว้ที่เริ่มต้นนะครับ หรือถ้าแบบในระดับเริ่มต้นอาจจะตั้งไว้ที่ความไวน้อยลงก็คือช้าๆนั่นเองนะ หรือถ้า advance ก็ให้อ่านไวขึ้น โอเค จำเป็นต้องมีวิดีโอไหมนะครับ เผื่ออาจารย์อยากจะดูว่า ดูหน้าคนหน้าคนอ่าน ดูหน้าคนอ่านเนาะ ก็ กดเลือกไว้แล้วกันนะครับ กดถัดไปครับ อันอื่นๆก็ตั้งค่านะครับ เช่นการ ให้ส่งวันไหนอะไรอย่างนี้นะครับ มอบหมายให้ใคร ผมก็มอบหมายไปเลยนะครับ ในห้องผมมีนักเรียนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูในมุมมองของนักเรียนนะครับ รอสักครู่นะครับ ตัวทีมก็จะมีความ หน่วงๆหน่อยหนึ่งอ่ามีงานเข้ามาใหม่ ขอโทษครับ งานเข้ามาใหม่ปั๊บเด้งขึ้นมา reading test นะครับ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้ อันนี้หน้ามุมมองของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็เข้ากดเข้าไปแล้วก็ มีกล้องใช่ไหมครับ เพราะว่าบังคับเปิดเนาะ นักเรียนก็สามารถจะอ่าน ได้เลยนะฮะ start start ตอนนี้เริ่มได้เลยนะครับ What is big and bright? What gives Earth its light? The sun. The sun is the star that is closest to Earth. It is a ball of fire and gas. It gives Earth heat and light. Living things need heat and light. What would Earth be like without the sun? สำเนียง เราสามารถที่จะดูแล้วก็ลองซ้ำได้นะ ตอนนี้เริ่มได้เลยนะครับ What is big and bright? It light. อันนี้ก็สามารถดูแล้วก็ อยากได้ตัวนี้แหละนะครับ use this record เขาก็จะอัปโหลดนะครับ ใช้เวลา สักพักหนึ่งนะครับ อันนี้สี่สิบ สี่สิบสี่วิ โอเค เรียบร้อยแล้วกดส่งนะครับ turn in เข้าไป ในฝั่งคุณครูก็จะเห็น งานที่นักเรียนส่งเข้ามาก็คือการอ่านเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ส่ง เดี๋ยวรอ รอแป๊บๆอ่าส่งมาแล้ว พอคลิกเข้าไปดูในงานนะครับ ก็จะเห็นว่าสิ่งที่นักเรียนอ่านนะครับ ก็จะมีไฮไลท์เป็นสี สีนี้บอกว่าสิ่งที่แทรกก็คือว่าก่อนหน้านี้ไม่มี นักเรียนอ่านเพิ่มเติมเข้าไปให้ แล้วเว้นก็คือไม่ได้อ่าน นะสงสัยว่าแทนที่จะอ่านว่า is ผมดันอ่านว่า is นะมันก็เลย วันนี้ออกเสียงผิดนะครับ closet อันนี้ ไม่มี อะใช่ไหมต้องเป็น and earth heat and light โอเค อันนี้ and ไม่ได้อ่านสงสัยผมอ่าน a แทน สามารถดูได้นะดูได้
ตอนนี้เริ่มได้เลยนะครับ What is big and bright?
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เราสามารถจะข้ามไปดูได้นะครับ ดูว่าออกเสียงผิด
That is closest to Earth.
ใน closet ออกถูกนี่นาแก้ให้ ถูกนะ หูเพี้ยนหรือเปล่า ใส่คำติชมได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม Good job อ่า ให้นักเรียนแล้วก็ส่งส่งได้ก็คือส่งคะแนนครับ เขียนเรียบร้อยครับสำหรับการ หัดอ่านนะครับในภาษาอังกฤษนะครับ ทีนี้จะลองเพิ่มภาษาอื่นนะครับ เช่นเดียวกันครับความคืบหน้าในการอ่านเนาะ อันนี้จะเอาจากไฟล์จากเครื่องตัวเองนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ผม Copy มานะครับ การตรวจ หาอัตโนมัติไม่พร้อมนะครับเนื่องจากว่า น่าจะเป็นการปนกันระหว่างหลายภาษาจีนอังกฤษแล้วก็มีภาษาไทยด้วยผมจะแก้ให้เหลือเฉพาะภาษา จีนแล้วกันนะครับ เซียนจ้ายบอมึน ท่องผมก็จำไม่ได้ เอาแต่อันภาษาจีนเนาะ อันนี้ก็คือถ้าเราอัปโหลดเองสามารถแก้ไขได้นะครับ หนา อ่ะ โอเคเราแก้ เป็นภาษาจีนแล้วยัง เอา bullet ออกดิ มุมมองของนักเรียน น่าจะโอเคนะครับเพราะว่ามันไม่มันไม่เด้งขึ้นตรวจหาภาษาละ หลายภาษาข้างในไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งอะไรนะ ผมใส่ไปเลย ป๊าบเป้าหมาย ฝั่งนักเรียน ฝั่งนักเรียน ผมขอเปิดโพยนะมีงานมาละ Read Chinese โอเค อ่าชานจิงใจหนา ถูกไหมเนี่ยอะไรเนี่ย อ่านผิดอัน现在我们在哪里？好是吗？好是吗โอเคอันนี้อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า
井在哪？
ไม่รู้เรื่องเลย โอเคเอาอันนี้แหละ อ่า แล้วก็ ส่งไปเลย ส่งมาแล้วเดี๋ยวรอ งานชื่อว่า Read Chinese อ่ะส่งมาแล้วครับ มีอ่านถูกอยู่ สองอัน อันเนี้ย แทรกเข้ามาไม่มี เนื่องจากอันแรกผมอ่านผิด
อ่า 暂停在哪？
โอเค แต่อันนี้เราสามารถจะตรวจเองได้เลยนะครับ ก็คือเอาที่เขาตรวจให้เองอัตโนมัติออกแล้วก็ตรวจเองได้ ก็ประมาณนี้ครับ คำแนะนำก็คือภาษาไทย ไม่แนะนำ ไม่โอเค ภาษาไทย อังกฤษได้ ลองจีนแล้วก็น่าจะโอเคนะครับ ลองไปใช้กันดูครับผม